สบายดีป่าลุงผมพอก็ส่งมอดคือเก่าไปลุงไง ให้น้องแก้มกำลังสิแกงไงกำลังตำขะเบือไปลุงไง
สบายดีพี่น้อง
แซ่บด้วยยังนะกินข้าว
แม่งเยี่ยมสิแกงเห็ดนางฟ้า
แกงเห็ดนางฟ้าไปเลย
ไปซื้อเห็ดนางฟ้าถือถือเขาซื้อเขา
สี่พันหนึ่ง
แม่น
ที่ถือกันวะ
เขา
หมดนะพันอ่ะ
เขาปั้นไห ก็ออกมาหนึ่งสีเป็นกีบ
อ๋อ
เยี่ยแกงกินแรงกว่าลุงเลย
แซ่บนี่คือไง
แซ่บดอกมอดนะไปเตะต่อมือคลุย
แขนเขาลุ
แค้นคลุยก็เลย
มันบ่ได้ขโลดดอกมันหัก
โหแค้นฮักมันเจ้าวัน อัน
มัน
ไม่นอนเนาะ
นั้นดอก
ลงนี่มันลงทางนี้ลงนี่นี่ คึบแล้วหักบ่ได้ขโลดดอกมันปวดมัน ไข่ไข่เป็นเอ็นผิกนะ
ไม่ใช่แต่มันไข่
นี่
นอนแรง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 อยู่ปะลุงไง
ก็หาว
ปูขึ้นปูขึ้นลงไปเฮาบ่ได้เตะต่อไปนอนเฮา
จนว่าบริเตต่อ ตะเก้าซ้ำนี้ทารามาได้ซ้ำนี้นะ ซ้ำนี้เพิ่นทารามาดอกพอยิงทารามือปะลุงไง น้องมอสระดับมันเขาเจ้าเกลือกินข้าวแรงเกลือก็กินข้าวแรงแล้วจึงได้มาคำพู้นแหละ
เฮ็ดแต่เพิ่นลาบแน่เนาะปะลุง
แต่ละมื้อทุกมื้อเลยบ่มีบ่มีมื้อได้มื้อบา แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นนั้นมา
เพิ่นจับอัน โทรศัพท์ยังบ่ได้ว่าซั่น ใบแรกโทรศัพท์เพิ่น
สิกินข้าวสิได้บ่เนี่ย
กินข้าวไม่พอจะน้องบี้เปาะเดี๋ยวปะลุงเลย น้องบี้จะเอายังมาปอดเข้าไปให้ <laughs> น้องบี้
ป้อนไอ้มอดแน่
ป้อนได้หมดบ่
มีคนเราก็กินเอง
กินข้าว
กับน้องบี้น้องบี้กินข้าวยังเยี่ยม
น้องบี้กินข้าวกับยังนะ
มันหิวข้าวเพิ่นเล่นว่าว
แสบกระแลนวาว
เสียตรงนี้
ผู้อ้ายก็เตะต่อ
บ่มีเวียกมีงานบ่
มีแต่พวกมีเวียก แสบอยู่เฮ้ย
โป้อีกใช้ระเบิดแรก
มืออันนั้นน้องเกียมมัน ห่อขนมมุกมือนะป้าเจ้า เม่นมาลายเลยว่ะ อยาก
ไว้
อยากได้เป็นลูกสะใภ้เด้ว่าซะ เก่งว่าทุกอย่างว่าซะ เพราะงั้นบางกัน บางคอมเมนต์กันอยากได้เป็นนั่นร้านสะใภ้จังสันจังสิต้องกับ
เอาเฮ็ดมาใช่ไหม
คอมเมนต์มาลายเลย
น้องเยี่ยมเป็นทุกอย่างได้เป็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่สอนน้องเยี่ยม
ทั้งเป็นเป็นอยู่ปะลุงเลย
มันใหญ่ ใหญ่เลยให้เป็นทุกอย่างจังกุ้มตัวเอง
ว่าสาม
บ่แม่นว่าใหญ่แล้วเนี่ยจะให้นำแม่ให้แม่ไปเฮ็ดให้กินอยู่
มีละอย่างนั้นวะ
ต้องเฮ็ด เพื่อตัวเองเพื่ออนาคตตัวเอง ถ้าบ่มีแม่ได้บัดนี้มาเฮ็ดให้กิน
เมียเฮานี่
บาตื้อเมีย
น้องมดเมียน้องเยี่ยมตี้ ผัวไปเฮ็ดเมียกับเขาบ่เป็น
ผัว
ว้ายผัวเห็ดแค่ ให้ผัวเห็ดให้กินนะ
เฮ็ดเพื่ออนาคตตัวเองเนาะปะลุง ตะกี้เป็นน้องเยี่ยมก็เฮ็ดบ่เป็นกันนั่นแหละแก้ลงไม้ก็ บ่เป็น หลังจาก ได้ผัวโอ้ยผัวอยาก จำเป็น เสียซื่อ
ต้องทำเป็นทุกอย่าง
เป็นเบิร์ด
ถ้าเบิ่งต้นกินพุ่นละปะลุงเอ้ย แซ่บน้อยก็แซ่บแซ่บอยู่
กินแล้วบลุงตักเรียบร้อยเลย อันนี้เป็นแกงหน่อไม้บลุงไอ้แกงหน่อไม้มื้อเช้านี่แล้วก็แกงเห็ดเห็ดนั่นก็เห็ดนางฟ้าบ่
แม่น
แซ่บๆลุงไอ้เสร็จมาเห็นนะมากินน้ำกันเด้อปะลุง กินแล้วปะลุงไอ้เอ้า
เอาบ่เอาบ่
กินกินกิน
สบายดีป่ะลุง
แล้วก็จิบแขนลุงแขนออกมาไข่ เอ็นผิกก็ลุงเลย ติดยังบ่ได้เลยเลยนี่ อ้ายัง เออไอ้มอสกินกิน พ่อบ่กินบ่ กินกินใส่หน่อยจะกินแล้วบ่มากินพอกินข้าวกับมะขามลุงเลย
บ่กินบ่
มียังกินดอกกินข้าวบ่ได้บ่ลุงยิบจับบ่ได้จับได้แต่ข้างซ้าย
อืมข้างอ้าไปบ่มีแฮงกินแล้วนะ
บ่มีแฮงกิน
แม่เว้ย
เขาเขา เขาสิเหลือกับปีนี้แล้วอะนี่ <laughs> กินข้าวบ่ได้อีกว่ะ
เขาไม่ได้ที่แม่เว้ย
ลุงตีต่อกันของบริตีฉันลุงลงไปเผาเขาไปเบิ่งเขาขึ้นมาบ่ได้ ขนาดติดต้นยังติดบ่ได้นะปะลุงเอ้ย ได้ชุนต่อสองบาทเรียบร้อยเจ้า พระลานอ้าตึกหล่นมาตัว ตาโค้งยาวเลย
มา อาบน้ำ
กินกินข้าวกินข้าว
เป็นไห้
แม่ไม่ใช่
โอ้ยแม่ไปเวียก กินข้าว กินได้หลายกินได้คือไปเบิ่งหนังอะ
ไม่ใช่แบบ อืมอาบน้ำเหรอ
เออกินข้าว
เขาได้
แซ่บบ่ดังเยี่ยมให้แกงนะ
แม่ แม่เหียเป็นคนแกล้งบ่ลุงเอ้ย
แซ่บบ่
แพ้ อืม นะ
หืม บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแซ่บ
เนี่ย
กินจะบ่กินบ่ได้นี่น่ะโอ้ย
ก็ หนึ่งหนึ่ง
น้อยหนึ่งบ่เออพอยับทำอะไรกิน
หนึ่งหนึ่ง
เออน้อยหนึ่งกิน
บายหนึ่ง
กินอย่าเฮ็ดโอ้ยกินข้าวทอดนี่
หนึ่ง
กินเข้าไปเบิ่งหนังเข้าไปโต๊ะไปนำได้
อืม อะไรอยู่
น้องเหยียบกินผู้เดียว หากน้องว่ากระยากอยู่ลงหาจับกินบ่ได้เบิ่งเขาหากินน้ำน้องเหยียบดอกซะ เอาเกยเกยเกย ยับป้าย สบายดีป่ะลุง ผมจนไข่วิดบ่ลุงเอ้ย อันนี้กินข้าวเบิ่งซ้ายเลย
อืมอร่อย
จนว่า ลายตาลุงเอ้ยเจ็บแหละลายตาเลยกินเลี้ยให้ก็จนบ่เห็น มึบไปบาทเดียวเลย คือบ่เคยแต่ว่ากินข้าวเบิ่งซ้าย ห้องไผ่ ห้องไผ่ จนสั่นมือมือจนสั่น อ๋อ นั่งลง
หนึ่งใบ โอ้ยข่าวแย่แวว
อืม เอา โอ้ยบ่เคยเลยตักกินข้าวเมืองใต้ ตีนจุ่มได้เลยบ่ลงในมือ มันบ่ได้กินดอกคะแนน ไปกินแต่น้ำมันแหละ
ไป
เดี๋ยวไปย่างกินเผื่อ
แล้วก็มีกินเบื่อไปลงเลย
งานคืออะไรแม่โอ้ย
เราอยากมัดเลย
เรือ
โอ้ปวด ปวดปวดเลย
เป็นกินอะไร
หลามแล้ว หักกระลงอยู่
บ่มีครูมีพวกสามมันเขาก็เลยตัดใจบ่มีนี่เลย มีทางมันเขาก็ตัดใจว่า ชีวิตบ่สงบเขาบอก แต่ก็บ่จะอยากสงบ
อ๋ออืมดีดีหัวหน้า
หืม ขอยตกใจเบิด
อืมกินข้าวไม่แล้ว น่ะ เบื่อก่อนเลย
บางการนี่ก็กินนะไปลงก่อนสิลงได้ตอนกินข้าวกับต้มมาม่า อืม
กินเดี๋ยว
เป็นอะไรหืม
เออบ่เบื่อ
อ่าลง
ไปดีดิ
มาดอันไข่ดิบเขา
เออ ผมบ่อยากแสบหน่อยปล่อยไปกึ่งเลย งอมามาแกงเห็ดนะ
แม่ข้าวได้ไหม
ยังเลือกกินก่อนแม่เด้อ
เออ
แม่เอามากันเด้อ
น้ำหมาป่าบอกเลย
อิ่มหลักลุงเลย
ยิ้ม
เอาก็อิ่มเหมือนกันเลย
อือหือ
เอา เอาอิ่มบูตันได้ไหม
มันอิ่มแล้วนะ
อืม คงกินบ่ได้เลย
เอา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 ว่าอิ่มเลย
อืม
บ่กินข้าวบ่แล้วบ่ได้ก็ลุง
กินข้าวบ่ได้ไปลุงไง คนบ่เคยกินข้าวเบื้องซ้ายพอได้มากินข้าวเบื้องซ้ายบ่เคยที่เนาะ
แล้วเลยเขาสิเหลือหลาย
แม่น้องมอสว่าข้าวสิเลือลายกับบ่านี่บ่ลุงไง แรกๆโลกโน่นน่ะเดี๋ยวหายังจะบ่เห็นแล้วบ่ฮู้เจ้าของน่ะ จนมัว เจ็บแห้งอยู่ที่พาแต่เกิดมาหากะสิเจ็บปานนี้บ่ลุงเอ้ย
อุตส่าห์ถีบนี่เจ็บอยู่
อืม ผู้สาวบ่ได้ตีให้เนาะ ฮอดนี้น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง ถ้าพรกี่กันคลิปนะปะลุง <laughs> สบายดีจะสั่นเลยเดี๋ยวนี้นะ